กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กันในเกมของ GTA Online นะครับผมวันนี้ผมเล่นกับน้องเบนซ์นะครับ04เบนซ์นะครับช่องนั่นเอง ก็ได้มาเล่นบุกภารกิจบุกสถานีตำรวจสักทีหลังจากที่ไม่ได้บุกนานมากเพราะว่าไม่มีเพื่อนเล่นนะครับผมโอเค วันนี้เราได้มาเล่นแล้วนะครับลุยเลยนะกันนะครับก็นี่แหละ บุกภารกิจตำรวจกันเลยโอ้โห กูจะเอารถคันนี้ไปบุกตำรวจจริงๆเหรอเนี่ย เอาถามจริง ไปเลยเพื่อนแต่ว่าต้องโอ้โหน่าจะเอารถคุรุมะมาว่ะ อ๋อกูมาผิดปะนี่อ๋อไม่ ไปเลยนะครับผม โอ้ อ้าว กูขับรถอะไรของกู โอเค เอาใหม่ โคตรแม่งเอ้ย มันต้องอย่างนี้หน่อยเพื่อน ไปตายได้แค่2ครั้งนะครับผมคนละครั้งพอ ไปเลยลุย ดูการขับรถของผมไปนะครับผม ผมเป็นนักแข่งไงตัวเต็ง รถแข่งอ่ะ เฮ้ย ตัวเต็งรถแข่งอ่ะมาเลย ตัวเต็งรถแข่งอ่ะ เอ้ย ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ อ๋อน้องกูยิงละ น้องกูยิงแล้วน้องกูเซียนอยากยิงตำรวจไง นั่นแหละ เดี๋ยวน้องได้ยิงสมใจน้องแน่พี่พูดเลย <laughs> ให้ยิงเล่นๆไปก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าน้องเข้าสถานีตำรวจเมื่อไหร่เดี๋ยวน้องได้เล่นจริงๆอ่ะพี่พูดเลย อ้าวอะไรเนี่ย เตะตำรวจอะไรเห็นไหมล่ะ มาละตำรวจมาละ มันก็ยังเป็นคนกลัวๆอยู่ดีอ่ะ โอ้ยน้องกูยัดเลย น้องกูยัดอะไรแล้วเข้าไปเนี่ย น้องกูยัดปืนเข้าไปมึงดูน้องกู น้องกูไฟไหม้ด้วยน้องกูคนยังโหดอ่ะ ตัวขึ้นไปฮึบ มันอยู่ไหนวะ ไอ้ยิงน้องกูเหรอไอ้เด็ดเค มีตำรวจแน่อยู่ในเนี้ยมีตำรวจแน่ ยิงหัวยิงหัว ยิงหัว หมดแล้วเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเรา ต้องกดอันนี้ก่อนครับ ใจเย็นน้องชาย เปิดแต่แล้วน้องชายไปดิ เข้าไปฆ่ามันน้องชาย โอ้ มึงนี่โหดร้ายเหมือนกันนะเนี่ยเบนซ์ ยิงมันดิลูกพี่ ยิงมัน ลูกพี่กูดูลูกพี่กูโยนระเบิด เออตายโอเค โอเคนะ โอเคนะทุกคนออกไปกันเถอะ เออ ไอ้เหี้ย ยิงหัวนะต้องเน้นยิงหัวนะลูกพี่ เออมาดิมาดิเอาเฮ้ยไม่ตายอีกไอ้ควายได้ไงมึง ระวังนะลูกพี่ระวังนะลูกพี่ เออมาดิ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  หลบก่อนหลบก่อนไอ้เหี้ยยิงอย่างแรงเลยอ่ะเพื่อนยิงอะไรแรงดีอ่ะเพื่อนโอ้ เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนนะใจเย็นเด้อทุกคน เราต้องหนีตำรวจออกให้ได้นะครับไป เป็นตามพี่มาน้องรัก น้องรักตามพี่มาน้องรัก ไอ้ โอ้ยเชี่ยละ เบนเร็วน้องรัก เบนเร็ว <laughs> เบนเร็ว มึงดูเบนกูอยู่ไหน มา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  ขึ้นรถดิเพื่อนเออลูกพี่กูขึ้นแล้วไปแล้วโอ้ยเท่ ไปแล้วน้อง ลูกพี่กู ติดขัดนิดหน่อย เออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ โอ้ยตำรวจตาม ตำรวจตามไม่ตัดนะครับผมเป็นคิดซะว่าเป็นภารกิจแล้วกันนะ เฮ้ยทำไม frame rate มันตกวะนี่อยู่ frame rate ก็ตกวะเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคหนีรอดแล้วนะหนีรอดแล้วนะ พามาแล้วก็อยู่ที่ตีนไงชิบหายรอดก็เฮียละ โหยขับรถหนีตำรวจกัน เออหนีไป โอเคน้องเรา mark มาแล้วนะ ไป ตำแหน่งที่น้อง mark กัน เราเข้าใจกันดี เราเข้าใจกันดี ไป เอ้ยกูจะหล่นสะพาน ถึงว่าเราจะไม่ได้อยู่ Discord ด้วยกันนะแต่ว่าเราก็เข้าใจกันดี อะไรอ่ะให้น้องให้พากูไปไหนอ่ะต้องลงข้างล่างเหรอน้อง อ๋อมันต้องลงข้างล่างเหรอ อ๋อข้างล่างข้างล่างข้างล่างใช่ไหม เอาลูกพี่กูลง ลูกพี่กูลงไปไหน กูติดลูกพี่กูติด อ๋อสถานีรถไฟ ไปดิเอเค นี่ก็เฮียละ มึงมาไหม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  น้องเบนกูลงไปแล้วเบนกูลงไปแล้ว อ้าวลูกพี่กูไปไหน ลูกพี่กูหายลูกพี่กูหาย เฮ้ยลูกพี่กูไปไหน ถามจริงอ่ะ ไปไหนลูกพี่ นำเลยครับท่าน โอเคยิงไปก่อนนะยิงตัดไปก่อน ไม่ใช่เลี้ยวตรงนี้เหรอน้องชาย กูไม่มีรถนะเนี่ยเฮ้ยรถกูอยู่ข้างบน ไปไหนอ่ะ ใครยิงกูวะ นี่ยิงกูไหมเพื่อน สรุปไปไหนน้อง <laughs> สรุปมึงจะไปไหนน้อง มันก็ยังเป็นคนคุยอยู่ดีอ่ะน้องชายเอาเฮ้ย น้องกูอยู่ไหนวะ ไอ้เชี่ยน้องกูเทพอ่ะ เฮ้ยเอาดิ น้องกูโคตรเอาอ่ะพากูไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยน้องกู อย่างนี้มันจะรอดยังไงน้องชายระวังน้องชายระวังน้องชายน้องชายพี่ระวังน้องชายพี่ระวังหน่อย เพิ่มเลือดก่อนไหมล่ะ เว้นเพิ่มเลือดก่อนไหมน้อง ไม่ได้ยินกันนะเพราะว่าไม่ได้อยู่ใน Discord ด้วยกัน โอ้ดูน้องกูน้องกูอย่างเอาอะเลือดนิดเดียวน้องกูอย่างบวกอะ นี่ไงกูว่าแล้วน้องกู น็อกเขาสักวันหนึ่งอะกูดูแล้วนะน้องกูเนี่ย น้องกูอยู่สถานีรถไฟสถานีตำรวจ กูว่ากูหนีดีกว่าวะ มานี่น้องตามพี่มาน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 ี่ มานี่น้องชาย พี่ว่ามานี่ดีกว่าน้อง กูโดน ตำรวจไล่ กูอยู่ในนี้ละกันเนี่ย กูอยู่ในสถานีรถอุ้ยเอ้า น้องมานี่น้องชายน้องมานี่น้องชาย เบนซ์กูอยู่ไหนอะ น้องชายอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะนะอยู่ไหนวะ เอา คนละทางเลยอยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหน้องกูบวกเลยนะครับตอนนี้ มึงก็เกินไป ได้เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง เดี๋ยวช่วยมึงเองน้อง น้องมึงอย่าทำแบบนี้ มึงดูน้องกู น้องกูตายเปล่าน้องกูตายเปล่า ไป ไอ้เหี้ยล้อแตกล้อแตกหรอ ทางนี้หรอ ทางไหน อ้าวเปิดไม่ได้อีกเหรอเนี่ย อ๋อ น้องกูมันจะทำแบบนี้เหรอเนี่ย โอ้มึงเกินไปว่ะน้องชายพี่พูดเลย ถ้าตำรวจยิงรถระเบิดขึ้นมาทำไงวะเนี่ยถามดิ ร้องทำไมแมวกูร้องอีกแล้ว อ๋อมันขาเจ็บนี่หว่า โอเคยิงต่อ เอาเฮ้ยทำไมกูไม่ยิง ยิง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 
Cheese stick asshole.
ไปต่อ ลุยต่อดิไปไหนต่อล่ะทีนี้ ตะกี้ปิดไมค์ไว้นะ วันนี้เปิดไมค์ละ เออรถกูระเบิด เออ easy แม่งปืนหาโคตรโกงเลยอะ เนี่ยอย่างเงี้ยระเบิดเลยนะโอ้โห กูไปแล้วน้อง ใครไม่อยู่กูอยู่แล้วน้องชาย มันโกงไปพี่ว่า พี่ไปละกูไปละกูจะไปไหนดีทีนี้ เฮ้ยยิงตำรวจจนหมดโรงพักเลยเหรอ มึงเวอร์ปะเนี่ย ยิงจนตำรวจไม่กล้ายุ่งเลยเหรอ เองก็เกินไปพี่ว่า รถกูอยู่นี่รถกูอยู่นี่ รถกูอยู่นี่เออ น้องชายเดี๋ยวพี่มารับเดี๋ยวพี่ไปรับ ตอนนี้กูหนีตำรวจก่อนนะ ทุกคน กูจะตาย เฮ้อกูไปแล้วตำรวจกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วน้องกูอยู่ไหนน้องกูอยู่ไหน น้องกูอยู่ไหนเนี่ย กูไปแล้วนะ น้องกูนี่จะบวกอย่างเดียวเลยน้องกู ไปแล้วนะน้อง เอาเบนตายเย็ดเคกูดีแล้วเนี่ย น้องกูน็อกละน้องกูเดือดจัดอะ เฮ้อน้องกูโคตรเอาอะไอ้เหี้ย เอาน้องกูเกิดมาละนี่หว่าโอเคเราต้องหนีเลยนะเนี่ย เพราะว่าเม็ดน่าจะรอดแล้วนะตอนนี้ โอ้โหน้องกูก็ยังเอาอีกหน่อ ขึ้นได้แล้วน้องชายพี่ กูไม่ติดดาวแล้วเนี่ย มันมากับกูปุ๊บกูโดนปั๊บเชื่อกูนี่นั่นไงกูว่าแล้ว มาดิไม่มีใครยิงรถกูได้มาดิ เออนั่นแหละน้องสวยน้องสวยเอ้ยล้อกูขาดเหรอไม่ล้อกูยังไม่ได้แตก ไปหนีดิรอหาอะไรล่ะเนี่ย หนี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 กูตายไม่ได้ด้วยตอนนี้ นี่แหละกูจะพาน้องกูขึ้นทางนี้แหละ โอ้ระเบิดระเบิดนั่นน่ะ ระเบิดนั่นน่ะลูกพี่ มา แบบโทเลโต้อ่ะ โทเลโต้ไปเลยน้อง ระดับพี่แล้วโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เอา ยังเจ๋งอยู่ ชิบหาย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ กูออกละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ระเบิดแตกคามือ เดี๋ยวกูค้าง เราตายไม่ได้แล้วนะเราตายไม่ได้แล้วนะทุกคน วัดเจ้าเหี้ยอะไรล่ะคุณหนีแล้วเนี่ยท่าน โอ้ไม่โคตรเดือดเลยอ่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้อเฮ้อรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว ขวางทางว่ะเพื่อน ขวางทาง อย่าขวางทาง อย่าขวางทางผม อย่าขวางทางผมน้องชาย ชิบหาย ส่งไปทางนี้ละกัน มึงยังหากูเจออีกเหรอเนี่ย เฮ้อเฮ้อ บอกแล้วฝีมือการขับรถพี่มันเจ๋ง ไอ้เหี้ยทางตันอีกเอารถลงน้ำพ่อมึง เอารถลงน้ำ <laughs> รถลงน้ำ ขึ้นมึงขึ้น มึงขึ้นก่อนน้องมึงขึ้นก่อน รถลงน้ำ <laughs> ทำไงดีทำไงดีทำไงดี ทำไงดี เอาเหี้ยเบนซ์กูยังอยู่ข้างในอยู่เลย เอา เบนซ์กูไม่ลงเอาลงแล้ว ภารกิจจบแล้วนะ จบแล้ว โคตรเดือด โอ้โหโอเค โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย โคตรเดือดอ่ะพูดเลย